เอ็นดู ความน่ารักของเขาทุกคนแล้วน้องขอบคุณเพลงของน้องเนาะ ขอบคุณพี่ๆที่ช่วยกันเข้าไปฟังเพลงของน้องในช่อง YouTube เข้าไปฟังกันได้นะทุกคน เข้าไปฟังกันได้แล้วแบบ เพลงน้องเริ่มติดหูคนแล้วนะ มีหลายๆเพลงที่เริ่มติดหูคน โดยเฉพาะเพลงที่ปล่อยใหม่ล่าสุดเนี้ย แต่ใดๆแล้วด้วย ไม่รู้นะด้วยด้อมของเราเนี่ย ฟังแล้วจะนึกถึงปายไหมเพลงล่าสุดเนี่ย เนาะ อืม ไม่รู้สิบุ๋มฟังแล้วบุ๋มนึกถึงปายเลยเพลงใหม่ล่าสุดของนุกอะ แต่น้องขอบคุณขอบคุณตั้งตั้งแต่น้องออกมาจากค่ายแล้วน้องแบบออกมา ทำด้วยตัวเองอะแล้วมันขึ้น ขึ้นมาเหมือนติดหูคนมันมันคือความภูมิใจอะ อืมมันคือความภาคภูมิใจแล้วน้องก็ฝากขอบคุณคนที่เอาเพลงน้องไปเล่นด้วยอะไรด้วยอะ แต่เพลงน้องอะ ล่าสุดเนี้ยที่ปล่อยออกมาฟังยังไงก็ปาย ฟังยังไงก็ป๊ายปายโอริโอแต่งให้ป๊ายปายโอริโอชัดๆตั้งแต่ที่จะปล่อยให้ตรงกับวันเกิดของป๊ายปายแล้วตรงกับวันที่ปายเกิดอะเวลาเกิดที่จะปล่อยเพลงเวลาที่จะปล่อยเพลงเอออะไรเนี่ยบุ๋มเออเวลาที่จะปล่อยเพลงนุกให้ตรงกับวันเกิดปายเพื่อ แค่นั้นแหละเออ <laughs> มันถึง อีเนี่ยถึงถึงอ๋อ ที่แท้ หรือเปล่า อันนี้ความมโนของบุ๋มเองนะอืม เนาะน้องก็ขอบคุณ น่ารักอะ
ขอบคุณผลงานเพลงนี้ ผลงานเพลงต่อไปนี้ เป็นผลงานเพลง เล็กๆอยู่ในช่องเล็กๆอยู่ในพื้นที่เล็กๆแต่ไม่คิดว่าในภายในเวลาแค่ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ จะมียอดคนดูทะลุห้าแสนครึ่งล้าน ขอบคุณมากครับ ซึ่งมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ทำให้นุกใจฟูมากๆเลยนะรู้ไหม นุกเป็นคนที่ เหมือนกับเริ่มใหม่ขึ้นมา เป็นเด็กเล็กๆคนหนึ่งที่มี พี พี เอฟ ซี มารักเยอะมาก แต่ ตั้งแต่เป็นนักร้อง ได้มีงานมี พี เอฟ ซี มาเพลงก็ยังไม่ได้เป็นเพลงที่ประจักษ์ สักเพลง ส่วนมากจะมีแต่พี่ๆ เอฟ ซี ที่คอยฟังคอยดันเพลงของนุกกระปาย แต่เพลงนี้ อาจจะออกไปสู่สาธารณชนไม่ได้มากนักแต่ว่า ก็เป็นเพลงที่ อย่างน้อยก็มีคนข้างนอกที่เขามารู้จักเพลงของนุก คือเพลงเพลงนี้นุกขอบคุณ ขอบคุณน้องบิวสัญชัยที่แต่งเพลงเพราะๆให้กับพี่ร้อง ขอบคุณพี่เบสที่ทำดนตรีคริสติก น่ารักน่ารักง่ายๆฟังง่ายๆให้นุก กับเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่รู้จักนุกปายและรักนุกปายมาโดยตลอด สี่ห้า ปีและขอบคุณคนที่ยังไม่รู้จักนุกแต่รู้สึกว่าเพลงนี้มันโดนก็เลยเอาไปเล่นก็เลยเอาไปฟัง ขอบคุณผู้พวกคุณมากๆแชร์ออกไปหน่อยนะอยากจะขอบคุณพวกเขา หนึ่งผลงานเพลง ร้องได้ช่วยกันร้องให้ดังๆนะครับ